สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมสี สัตว์ นะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัว ที่ผมบอกเลยว่า ผมไม่โคตรชอบอะตัวเนี้ย นั่นก็คืออิจิโกะ ขาวอีกแล้วนะทุกคน อีกแล้วอีกแล้ว ซึ่ง อี พี ก่อนหน้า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 ที่แล้ว เราได้รีวิวอิจิโกะขาวสามดาวไป แต่รอบนี้ เราจะมารีวิวอิจิโกะขาวสี่ดาวนะทุกคน นี่ให้ดูว่าเนี่ย สี่ดาวสี่ดาว อ่า นี่นะสี่ดาวให้ดูแบบจริงๆเลย สี่ดาวมันก็จะเป็นบังไคอ่ะ เป็นขั้นบังไคถ้าเกิดเป็นสามดาวมันจะเป็น ดาบใหญ่นะ ตอนที่ยังไม่บังไคนะทุกคน โอเคครับทุกคน ไปกันดีกว่า let's go อัตเฮิร์บตะเพิร์ตะเบตะพาร์ทเอาละครับทุกคน ก็เดี๋ยวผม ขอวาง เดี๋ยวขอวางเลยแล้วกันนะ ตัวละครสี่ดาวมันก็จะอยู่ที่ราคาสามร้อยเก้าสิบสามบาทอืมต่างจาก สามดาวนิดหน่อยนะค่าการวาง นะทุกคน อ้าว โอ้นึกว่าแก้ผ้าซะแล้วเอาจริงๆเดี๋ยวมาดูกันทุกคนเดี๋ยวขอทุกคนเปิดเอฟเฟกต์เรียบร้อย การโจมตีอยู่ที่ หนึ่งวิระยะเก้า damage สามร้อยหกนะทุกคนโอ้ยถือว่าดีนะ ก็เหมือนกับสามดาวนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ เอ่อถ้าใครยังไม่ดูที่ผมวิวเอ้ยรีวิวอิจิโกะขาวสามดาวเดี๋ยว ท้ายคลิปนะเดี๋ยวแปะไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะทุกคน ถ้าใครยังไม่ดู ขอวางบูม่าไปก่อนเลยละกัน อัพขั้นต่อไปใช้อยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบห้าบาท ไม่มีไม่เพิ่มระยะไม่เพิ่มอะไรเลยเพิ่มแต่พลังโจมตีสามร้อยหก อุ้ยตัววิ่งไม่สามารถผ่านได้ถือว่าดีนะ อัพเลยละกัน ห้าร้อย พลังโจมตีอยู่ที่ หกร้อยสิบสองทุกอย่างเหมือนเดิม อัพขั้นต่อไปใช้ที่ห้าร้อยยี่สิบห้าบาทเฮ้ยอัพถูกอยู่นะทุกคน damage เพิ่มอีกสามร้อยหกเหมือนเดิมเลย ที่เหลือไม่เพิ่ม อัพบูมากกว่าละกัน ส่วนการโจมตีก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะ สามขั้นไหมทุกคนอาจจะสามขั้นนะเฮ้ยทำไมมันน้อยกว่าสามดาวอีกอะ เฮ้ยตัวละครสี่ดาวเลยนะ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ตัวละครระดับสี่ดาวเลยนะเฮ้ย อัพได้แค่สามขั้นเองเหรอ เกินไป บางทีอ่ะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับตัวละครสามดาวด้วยนะทุกคน ว่าตัวไหนมันจะเท่กว่ากัน อัพไป ตอนนี้ damage อยู่ที่ เก้าร้อยสิบแปด นะทุกคน อัพขั้นสุดท้ายใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ระยะไม่เพิ่ม การโจมตีระยะเวลาการโจมตีไม่เพิ่ม เพิ่มพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ แล้วตีเป็น เอ โอ อี แล้วก็เปลี่ยนท่า อ๋อ ตีเป็น เอ โอ อี โห แต่มัน ไม่รู้ว่ามันจะดีกว่าสามดาวไหมนะ มันเป็น เอ โอ อี มันน่าจะดีกว่าเนาะ ลองเลยแล้วกัน พันสอง ตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง นะทุกคน ดูการโจมตี เฮ้ย โจมตีหนึ่งวิ ถือว่าไวมากนะ เป็น เอ โอ อี ด้วย เอาวะ เอาวะ เฮ้ย ผมถือว่าโหดนะ แต่ไม่รู้อ่ะ ใช้เงินก็ไม่ได้เยอะ ถือว่าตัวนี้ควรค่าแต่การสะสมนะทุกคน ควรค่า อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้นี่ เปรียบเทียบกัน อันนี้เห็นไหม มันจะเป็นยังไม่บังใคร อัพไป ตีหนึ่งวิเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวตัวสามดาวจะตีเป็น first เจนอส วางนี่แล้วกันเนาะ ไป ดูดิ อ๋อ อันนี้ อันนี้สามดาวตัวนี้ได้สี่ขั้น ถ้าจำไม่ผิด นี่สี่ขั้น แล้วตีไวด้วย ดู พันห้า ปึ๊บ แล้วเปลี่ยนชุดด้วยทุกคนดูดิ คือแม่งเท่ตัวนี้แม่งเท่อะสามเป็นสามดาวอะสามดาวเท่กว่าสี่ดาวอีกอะสำหรับผมนะ คือแบบ มันเท่อะ แต่ว่าสี่ดาว damage เป็นเยอะกว่าสี่ดาวถือว่าสี่ดาวดีกว่าละกัน แต่ความเท่ผมว่าสามดาวแม่งกินขาดแล้วทุกคน ดูดิ แล้วแบบเป็นบางใครด้วย ตี ศูนย์จุดเจ็ด วิอะ damage เก้าร้อย อันนี้ damage สองพันตีหนึ่งวิเป็น เอ โอ อี ก็ถือว่าสองตัวนี้ก็ควรค่าแต่การเก็บสะสมนะทุกคน เอาจริงอะควรค่าแต่การเก็บสะสม ตัวละครละ เอ้ย ตัวละครไม่รับหรอก ตัวละครแรตัวละครแรเติมตังค์เนี่ยเอาเกิน ดูเปรียบเทียบกันเลย แต่สามดาวผมว่ามันใช้ค่าอัพในใช้เงินอัพแพงกว่านะ สี่ขั้นนะ ดูดิ ว่าสามดาวมันใช้ค่าเงินอัพแพงกว่า ถือซะว่าสี่ดาวชนะแล้วกัน แต่ความเท่สามดาวสามดาวชนะแล้วกัน เห็นไหมนี่ใช้เงินรวมๆแล้วเกือบห้าพันได้ ตัวละครสามดาว โอเคครับทุกคน ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละทุกคน ปกตินะ รีวิวฉบับซีซัสก็ไม่มีอะไรบ้าง วางวางตัวอัพอัพ โอเค เจอกัน See you again next time. Have a nice day and good luck to you. จุกกลู